ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำวันจันทร์ที่สิบไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบหกนะในเรื่องของการงานการเงินความรักก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามแล้วตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยเอาละเรามาเริ่มกันนะชาวราศีพฤษภดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระพุธ ดาวพระพุธตอนนี้นะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีมังกรเนี่ยเขาเรียกว่าการเงินของเราจะเกิดจากความชำนาญการสิ่งที่เราถนัดนะเกิดจากชื่อเสียงหรือหรือการศึกษาการค้นคว้าการวิจัยอะไรก็แล้วแต่นะครับจะทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดความสำเร็จได้เป็นอย่างดีและดาวพระพุธเองท่านเป็น ดาวธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนธาตุดินก็ถือว่าเป็นจุดที่ อุดมสมบูรณ์เจริญก้าวหน้าถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับแต่ว่าจะอยู่ตรงนี้ แค่สองวันนะก็คือแค่วันจันทร์กับวันอังคารนะแล้วก็เสวยโจโลเลิกที่จะให้ผลดีนะหลังจากนั้นนะครับในวันพุธที่สิบสองจะตกภพมรณะแล้วอันนี้การเงินไม่ดีนะไปจนถึง วันที่สิบหกเลยตกภพมรณะแต่ว่าวันอาทิตย์ดีหน่อยเพราะตอนนั้นเริ่มเข้าฤกษ์ดีเข้ามหัทโนแห่งฤกษ์แต่ว่าตอนเอ่อก่อนนั้นนั้นเข้าโจโลฤกษ์แล้วโจโลฤกษ์เวลาอยู่ใน ภพมรณะเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องใช้ skill เยอะใช้ทักษะเยอะเกี่ยวเรื่องอะไรต่างๆนะก็ต้องบอกว่าในช่วงวันจันทร์วันอังคารไม่มีปัญหาอะไรการเงินดีนะครับแต่หลังจากนั้นในวันพุธจนถึงวันอาทิตย์การเงินไม่ดีนะจะใช้จะจ่ายจะทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังกันพอสมควรแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะหมดไปกับบุตรบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยนะนะภาระต่างๆที่เกิดจากลูกหลานบุตรหลานนะหรือความคึกคะนองหรือความอยากได้นู่นอยากได้นี่ความตามใจตัวเองลักษณะต่างๆก็มีเกณฑ์ให้เสียเงินเสียทองนะก็ต้องบอกว่าในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับการเงินไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะก็ต้องระมัดระวังนะครับเอาละนะเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนคู่ครองกันนิดนึงก็ต้องบอกในช่วงสัปดาห์นี้นะครับนะเอ่อเรื่องคู่ครองเนี่ยดีไปจนถึง วันที่สิบห้าก่อนนะเพราะวันที่สิบหกท่านถึงจะย้ายก็เท่ากับว่าตั้งแต่วันจันทร์นะไปจนถึงวัน วันเสาร์ยังโอเคอยู่เกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญามีการปฏิสัมพันธ์นู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยมันยังโอเคอยู่แต่ว่าให้เรามาระวังสองวันนะฮะในช่วงของวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยเราจะเข้าพิษสุนัขนะครับช่วงนั้นก็ มันก็จะมีการเกี่ยวเรื่องของการตกลงอะไรกันประมาณนี้นะอาจจะไม่ได้ดังใจเท่าไหร่แต่ไม่ได้หมายความไม่ได้นะเพราะว่าดาวเป็นเกษตรยังไงท่านให้คุณอยู่นะเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาอาจจะมีการนัดหมายชำระเงินอาจจะมีการเลทในเรื่องของการเงินการทองบ้างนะอาจจะมีการแบบเงินไม่ตามเป้าบ้างนะแต่ก็ไม่ได้เชิดหนีหรอกแต่ว่ามันได้แต่มันอาจจะ เอ่อเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเท่านั้นเองว่าเฮ้ยแหมมันแทนที่จะได้เต็มไม่เต็มหน่วยมันก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะก็ต้องบอกว่าเอ่อตอนที่อยู่ในราศีพฤศจิกเนี่ยนะครับสัปดาห์นี้ก็ถือโอเคถึงวันเสาร์ยังโอเคอยู่นะเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะอันนี้คือเกี่ยวเรื่องของการการการงานนะแต่เกี่ยวเรื่องของความรักก็ถือว่าเอ่อคนที่มีความรักก็ระวังในช่วงวันจันทร์วันอังคารนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นเข้านวังพิสุนะอาจจะมีการงอนกันทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างนิดหน่อยแต่ก็ เล็กๆน้อยๆอ่ะลิ้นกับฟันนะไม่ได้ไม่ได้หนักหนาสาหัสนะแล้วก็เอ่อจะไปหนัก <laughs> ในวันในวันอาทิตย์นะระวังนิดนึงปลายๆแล้ววันอาทิตย์เนี่ยจะมีปัญหานิดนึงสำหรับคนโสดคนเข้ามาในช่วงนี้เนี่ย ก็สามารถคบได้อะไรได้อยู่นะครับนะแต่ว่าหลังจากคบวันอาทิตย์ไปแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีแล้วนะอันนี้ต้องระมัดระวังจะพูดจะทำจะคิดอะไรต้องระมัดระวังนะหลังจากวันอาทิตย์เนี่ยท่านจะเข้าภพมรณะแล้วนะครับสำหรับ ผู้หญิงเนี่ยน่ากลัวเวลาดาวอังคารเนี่ยตกภพมรณะเนี่ยในวิชาโหราเราจะเรียกพินทุบาทนะบางคนเนี่ยถ้าในพื้นดวงแย่อยู่แล้วเนี่ยจะถูกคนข่มเหงน้ำใจค่อนข้างจะเยอะนะบางคนก็ถูกหลอกลวงถูกหลอกล่อในลักษณะต่างๆเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของในราศีกุมนะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนการงาน การงานยังคงทับลัคนาอยู่ อันนี้ก็ถือว่าโอเค นะเพียงแต่ว่ากรรมะแบบราหูเนี่ยเป็นกรรมะแบบ บริหารจัดการเบ็ดเสร็จออกแนวแบบ เอ่อ เอ่ออะไรอะตามใจฉันหน่อยนะก็ลองคิดดูถ้าเกิดทำอะไรที่ออกจากกฎเกณฑ์นะหรือหรือคนทักท้วงเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ฟังอะไรเลยเนี่ยอันนี้ถือว่าอันตรายนะนะครับแต่ถ้าเกิดเราฟังเนี่ยถือถือดีนำความคิดความเห็นของคนอื่นมาช่วยทำนู่นทำนี่ประมวลผลเกี่ยวเรื่องลักษณะต่างๆเนี่ยโหถือว่าโอเคเลยนะแล้วตอนนี้ก็ต้องบอกว่าดาวพระราหูเองท่านเสวยโจโรฤกษ์นะโจโรฤกษ์ก็เป็นฤกษ์เกี่ยวเรื่องของการต่อสู้แข่งขันนั่นแหละบางทีอาจจะทำให้หัวร้อนได้นะถ้าบางท่านดาวพระราหูเป็นกาลกินีจรด้วยแล้วก็นะก็จะหัวร้อนนะแล้วก็ตามใจตัวเองมากแต่ถ้าเป็นเดชศรีมนตรีเนี่ยจะได้รับผลดีจาก เอ่อเกี่ยวเรื่องของการงานต่างๆเรื่องของโอกาสต่างๆอะไรจะเข้ามานะก็ถือว่าถือว่าการงานผมมองว่าผ่านนะผมมองว่าผ่านแต่เรื่องความรัก ปลายๆวันอาทิตย์นะถึงมีปัญหาแต่ก่อนหน้านั้นไม่เป็นไร ดีอยู่นะแค่ระวังวันจันทร์กับวันอังคารเรื่องความรักนะส่วนการเงินเนี่ยหลังวันที่สิบสองก็ตกภพมรณะแล้วเกี่ยวเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยต้องระมัดระวังก็จะดีแค่สองวันเองเกี่ยวเรื่องของการเงินนะก็ถือว่าในช่วงของสัปดาห์นี้ก็เป็นจุดที่เสียสองส่วนดีหนึ่งส่วนนะก็จะก็อยู่ในช่วงเอ่อก็ไม่ค่อยจะสู้ดีแหละก็ให้ระมัดระวังนะครับนะเอาละนะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณสามสิบวันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบนะครับ ภาพมงคลเสริมฮวงจุ้ยต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตกแต่งบ้านตกแต่งโรงแรมนะฮะก็สามารถติดต่อมาที่ร้านต้นทองแกลเลอรี่ได้นะครับตามเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ หก สอง เก้า สี่ เจ็ด สี่ สี่ สอง แปดนะครับผมครับสวัสดีครับ